ทิดเคนเลาะทุ่ง หวัดดีครับน้อง ปลายเดือนเมษาละ ใกล้สิเบิดเดือน 5 แล้ว มาเล็งๆ หาแหน่จักหน่อย น้ำผึ้งน้ำมิ้มเดือน 5 เฮา มื้อนี้ จักจั่งใดดอก ออกมาไกลบ้านเติบ คันออกมาไกลบ้านเติบแล้วข้อยก็บ่ค่อยมั่นใจปานใด ส่วนทางนี้เคยมาอยู่ก็ได้อยู่ ปีกายนี่ก็พอได้อยู่ แต่ว่าปีนี้จักจั่งใด มันคู่แข่งหลาย คนหาหลาย ก็บ่แน่ใจเนาะ มันสิมีหลงเหลือลอดสายตาให้เฮาเห็นบ่ จั่งใดก็ไปติดตามกันครับ ย่างมาไกลแล้วครับพี่น้อง เมื่อยละ บ่ทันได้พ้ออิหยังอยู่ โอ้ มื้อนี้ ย้านฟ้าวอยู่เด้อ มื้อนี้เด้อ <laughs> ไป สู้ วันพระบ่มีหนเดียว สู้ย่างต่อไปเรื่อยๆ หา มีบ่ นำกอไผ่บ่นี้ก็ได้ มันคือบ่มีอิหยัง คือมิดแท้ปีนี้ หายากคักแท้ โอ้ย ไปครับ ไปต่อครับ พ้อแต่ฮางมดแดง ย่างมาจนเมื่อยแอแลแล้ว มีไข่บ่ล่ะนี่ ใส่เบิ่งดู โอ้ ไข่เต็มเลยพุ้นน่ะ นั่น กัดมือคน กะซ่างไข่มดแดงเถาะ มาหามิ้มมื้อนี้ บ่ได้เตรียมตัวมาหาไข่มดแดง ไป ลุยหามิ้มต่อดีกว่า มื้อรุ่นเพิ่นสิแหย่ไข่มดแดง จั่งเตรียมของมา มาแหย่ไข่มดแดง ไป ไป ไปต่อ ไปต่อ โอ้ย ย่างมาไกลคักพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ส่องกอไผ่กอใดแล้วก็แล้ว กอนี่แล้วก็แล้ว กอนั่นแล้วก็แล้ว กอนี่ก็บ่มี บ่สมแต่ออกมาไกลบ้านซื่อๆ ตั๊วมื้อนี้นะ ตาย ตาย เมื่อยแอแลแล้ว ไปสุดนี่ข้อยก็โง่เมือแล้วล่ะ ได้บ่ได้ก็ซ่างมันเถาะ เมื่อยแฮงละ ย่างมาไกลคัก เบิ่งดู บ่มีอีหลีเด้ บ่มีฮอดฮอยคนเจาะ ทางนี้บ่มีคัก บ่มีแน่แท้ หายากคัก โอ้ เดี๋ยวเข้าไปส่องในดงไผ่ดงนี่ คันยังบ่มีอีก บัดนี้ข้อยก็โง่เมือแล้วล่ะ เมื่อยแล้ว แดดก็ฮ้อน ย่างมาไกลคักแน่แท้มื้อนี้ โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว ให้พี่น้องเข้าไปส่องเบิ่งกัน บ่มีก็ถือว่าบ่แม่นมื้อหมานของเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ ไป โอ้ย พ้อสักทีพี่น้องเอ้ย พ้อสักที นั่นๆๆ โอ้ย อย่าให้ข้อยฟ้าวเถาะเว้ย เห็นว่าก็ได้ สองฮังพุ้นเด้เนี่ย นี่ฮังหนึ่ง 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 พี้ฮังหนึ่ง สองฮัง แต่ว่าหมู่เจ้าเบิ่งดูพุ้นน่ะ เบิ่ง หนามล้วนๆ หนามล้วนๆ สู้ สู้คือเก่า ไป ลุย ฮังแรกงามดีอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าหัวหนามบ่ใหญ่ปานใด แต่น้ำเต็มแล้ว ฮังงามดีอยู่ น้ำเต็มเปี้ย แต่มันบ่ใหญ่ปานใด พอใช้ได้ โอเค ครับ สวย ฮังที่สอง กอนี่แหละ ฮังที่สองสวยดี ลูกเต็มเลยพุ้นน่ะ ยังอ่อนๆ ขาวจั๊วะอยู่เลย สวยอยู่ นะ ใช้ได้ โอเค แต่ว่าข่อยบ่เอาแล้วล่ะ ฮังมัน เอาไปคืนคือเก่าหั่นแหละ <laughs> ปะแต่น้ำมันนี่แหละ เฮาก็ไปเลาะเบิ่งเบิดซุกออยู่ในดงนี่ก่อน คันบ่มีอีกอะ กลับบ้านแล้วครับ ได้สองฮังละ ถือว่าบ่ฟ้าวละ <laughs> ไปต่อ พ้ออีกอยู่ครับ พ้ออีกอยู่ เสร็จละ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ใหญ่เติบ แต่ก็คือเก่าหั่นละ ดงหนาม บุ เฮาบาดนี่ ลุยอย่างเดียว แล้วครับ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้ว โอ้ย โทรศัพท์ล้ม เริ่มไปเห็นตอนหมุน <laughs> งามเติบ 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 หัวหนามงามเติบ ก็ถือว่าโอเคเลย ใช้ได้เลย เจ้าสิเดินเข้าไปได้ ไป ปิดจ็อบครับพี่น้องมื้อนี้ สุดยอด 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 บ่แม่นสุดยอดของความหมานของฮังมิ้มเด้ สุดยอดของความเมื่อยเลยมื้อนี้ ย่างมาตั้งไกล โอ้ ย ได้มิ้มสามฮัง อ่ะ ก็ถือว่าบ่ฟาว ถือว่าพอได้อยู่ เมื่อย แดดกะแดดพุ้นน่ะ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งแดดดูพุ้นน่ะ แมบๆ หิวข้าวก็หิวแล้วล่ะ เที่ยงละ ไป เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อรุ่นบ่ออกมาไกลปานนี้ดอก เอาอยู่เลาะๆ ตีนบ้านนี่แหละ <laughs> ทรงสิคือกว่าอยู่ <laughs> ไปครับ มื้อนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทิดเคนเลาะทุ่งให้แหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ